เฉียดตายวูบรถคว่ำแม้ไม่ได้ดื่มเหล้า อันนี้อันตรายมากเลยครับ อันนี้คือข่าวล่าสุดเลยนะครับ เกิดเหตุการณ์นะครับ รถคว่ำอุบัติเหตุทางรถยนต์นะครับ ตรวจแล้วเฮ้ย กลับกลายเป็นว่าไม่ได้ดื่มเหล้าไม่มีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับแอลกอฮอล์เลยนะครับ แต่สุดท้ายเกิดจากน้ำตาลตกนะครับ เพราะฉีดยาที่ชื่อว่าเจ้าอินซูลินอยู่ ดังนั้นนะครับ ผู้ป่วยเบาหวานที่ฉีดยาอินซูลินอยู่นะครับ ต้องระมัดระวังนะครับ การเสียชีวิตจากเบาหวานเนี่ยมันมีทั้งน้ำตาลสูงและน้ำตาลต่ำ ส่วนใหญ่เราจะกลัวว่าเฮ้ยน้ำตาลสูงจะเป็นอะไร ส่วนใหญ่ต้องน้ำตาลสูงมากๆจริงครับ สาม สี่ร้อย ห้าร้อย อาจจะมีวูบได้ต้องเข้า ไอ ซี ยู ได้ แต่น้ำตาลต่ำเนี่ยพบบ่อยกว่า แล้วก็มีอันตรายมากกว่า ดังนั้นนะครับ ข้อแนะนำนะ อันดับแรกครับ ผู้ป่วยเบาหวานต้องพกนะครับ พวกลูกอมอะไร พวกแบบที่เขาเรียกอมแล้วแบบน้ำตาลพุ่งขึ้นมาเลยเนี่ยไว้กับตัวโดยเฉพาะผู้ที่ฉีดอินซูลินนะครับ ต้องพกนะครับ และผมขอแนะนำฮะ ถ้าท่านเป็นเบาหวานแล้วฉีดอินซูลินอยู่ ปัจจุบันเนี่ยมันสามารถดีขึ้นได้หายได้ลดปริมาณการใช้อินซูลินได้ โดยการทำ ไอ เอฟ ทานแป้งต่ำทานน้ำตาลต่ำนะครับ มีคนหายมาเยอะแยะแล้วนะฮะ นักเรียนที่ผมเรียนสอนอยู่ก็หายเยอะแยะ คนที่ดูคลิปพวกนี้ก็หายเยอะแยะ แต่ต้องทำให้ถูกต้อง ถ้าท่านนะครับ เป็นเบาหวานฉีดอินซูลินและทำ ไอ เอฟ นะครับ ผมแนะนำว่าท่านต้องปรึกษาแพทย์หรือว่ามีคนคอยดูแลนะครับ ไม่อย่างนั้นส่วนใหญ่มีปัญหา เพราะว่าเริ่มต้นผิดแล้วน้ำตาลมันจะต่ำง่ายนะครับ โดยเบื้องต้นถ้าจะทำนะครับ ให้เริ่มทำที่ ไอ เอฟ สิบสองทับสิบสอง ก่อน ก็คือทานสามมื้อ เริ่ม แปดโมงเช้า เลิก สองทุ่ม แบบนี้ง่ายๆ แล้วก็ทานแค่สามมื้อเช้ากลางวันเย็นนะครับ ระหว่างมื้อนะครับ ไม่ทานขนม ไม่ทานอะไรนะครับ ในแต่ละมื้อให้ทานอาหารธรรมชาตินะครับ โปรตีนสูง ไขมันดีสูง แป้งต่ำ น้ำตาลต่ำนะครับ กินให้อิ่มทุกมื้อ แค่นี้แหละครับ แล้วก็เริ่มต้นทำ สิบสี่ทับสิบ นะครับ แต่ถ้าเกิดเลย สิบสี่ทับสิบ เป็น สิบหกทับแปด สิบแปดทับหก ยี่สิบทับสี่ หรือ โอ แมท one meal a day ผมแนะนำเลยว่า เอ้ย ท่านต้องศึกษาให้ดี ต้องมีคนคอยปรึกษา ต้องมีคนช่วยดูแลนะครับ ส่วนท่านที่ไม่ได้เป็นเบาหวาน หรือมีภาวะน้ำตาลเริ่มสูงแล้วนะครับ ท่านสามารถเริ่มทำ ไอ เอฟ ได้เลย เริ่มทานแป้งต่ำน้ำตาลต่ำได้เลยนะครับ หรือใครก็ตามที่มีภาวะดื้ออินซูลิน ดื้ออินซูลินดูยังไง ท่านมีห่วงยางรอบเอว ท่านโมโมโหหิวง่าย ท่านไม่สามารถที่จะ ข้ามมื้ออาหารได้ แบบนี้ท่านมีภาวะดื้ออินซูลินเผาผลาญไขมันไม่เป็น ในอนาคตนะครับ ร่างกายท่านจะแย่ลงเรื่อยๆ แล้วเป็นโรคเรื้อรังที่เรียกว่า เอ็น ซี ดี ได้ง่ายถ้าท่านดื้ออินซูลินนะครับ ดังนั้นนะครับ แนะนำเลยว่าให้ควรเริ่มทำ ไอ เอฟ ไอ เอฟ เหมาะกับใคร ทุกคนบนโลกนี้ที่อยากสุขภาพดีให้ทำ ไอ เอฟ ครับ ผมทำ ไอ เอฟ มานานเท่าไหร่ นี่ก็ ปีกี่ปีแล้วไม่รู้ ห้า หก เจ็ด ปีแล้วมั้ง แล้วก็ชีวิตมันดีแบบมากๆเลยนะครับ ถามว่าทำได้จนถึงตลอดชีวิตไหม ทำได้ตลอดชีวิตครับ ทำอะไรที่สุขภาพดีมันก็ทำได้ตลอดชีวิต นะฮะ สิ่งที่ไม่ควรทำตลอดชีวิตคือกินอาหาร processed food นะครับ กินยาลดน้ำหนักผงชงต่างๆนะครับ แล้วก็กินพวกอาหารเสริมที่ไม่จำเป็นนะครับ บางอย่างจำเป็นบางอย่างไม่จำเป็น แต่ส่วนใหญ่พวกลดน้ำหนักไม่ค่อยจำเป็นนะครับโอเคครับ ก็ลองเอาเทคนิคง่ายๆนี้ไปใช้กันดูนะครับ สำหรับผู้ป่วยเบาหวานหรือว่าอยากจะหายเบาหวานนะครับ ทำ ไอ เอฟ นะครับ แบบค่อยเป็นค่อยไป ทานแป้งต่ำนะครับ น้ำตาลต่ำนะครับ ดื่มน้ำให้พอเพียง นอนหลับให้ดีอย่างน้อย หกถึงแปด ชั่วโมงนะครับ เข้านอนตรงเวลา ตื่นนอนตรงเวลา เดินอย่างน้อย ห้าพัน ถึง แปดพัน ก้าว แล้วก็โดนแสงแดด จะยิ่งทำให้ร่างกายมีสุขภาพดี ภาวะดื้ออินซูลินต่ำลง นั่นเองครับ โอเคครับ ลองเอาเทคนิคนี้ไปใช้กันดู และอย่าลืมกดหัวใจ กดติดตามรอรับเทคนิคดีๆครับ ไป ลุยกัน